คนเขียน คำร้องรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นคนรู้กฎหมายต้องมีคนรู้รัฐธรรมนูญและเขียนนะคำร้องสอดคล้อง กับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าการร้องไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือร้องไปยังอัยการสูงสุดร้องผู้ตรวจการแผ่นดินโดยตรงเนี่ย ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเลย ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ทันทีนะฮะเพื่อทำการยุบพรรคการเมืองทุกพรรคการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองตอนนี้ปรากฏว่าทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ใกล้สู่ความจริงเข้ามาทุกทีในกระบวนการครอบงำพรรคการเมือง
ป๋าใคร โอ้โหป๋าคงจะบอกให้หรอกรับประกันบอก
ใช่ ที่เนี่ยแหละถ้างั้น
มองไม่เห็น
หนูอยากไปเซเว่นอะ
สรวงป่ะ ตาม แบมขวานิดนึงแบบ
เหมือนพี่
เอาไปสภา
คุณผู้ชมได้ยินเสียง
มีรถนำให้เป็นรัฐมนตรีนะ
มีรถนำแต่รถนำอยู่ข้างหน้าเห็น
ตอนนี้ท่านนายกกับฝ่ายงบประมาณ แล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันถึงแนวทาง คือความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องมีแน่นอนและต้องทำอย่างเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจมันไหลลง ไปยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ดึงขึ้นมายากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านนายกก็กำลัง วางแผนกันอยู่พอหลังจากที่ทำงานได้แล้วคงสั่งการเลยอ่ะ ก็จะมาสั่งการเลย
ในมุมมองท่านคิดว่าต้องทำต่อไหมคะหรือ
คืออย่างนี้ คำว่า Digital Wallet นี่มีอยู่3เรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้า เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต Digital Wallet เมื่อวางไว้แล้วเนี่ย จะสามารถใช้ประโยชน์ กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไป
อืม
อันที่3อันที่2กับ3เนี่ยรอได้
อืม
อันที่1รอไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่รูปแบบ อาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้
อืม
แต่ต้องถูกกฎหมาย
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปแบบอ่ะ
แล้วไม่ให้ขัดแย้งกับ คนที่ต่อเห็นต่างเยอะเกินไป
อืม
ครอบงำค่ะ ตรงนี้จะชี้แจง
ไม่มีครอบงำหรอกครับครอบครอง
อืม
ครอบครองเพราะว่าไม่ใช่ก็เป็นลูกสาวผมอะ
อ่า
กังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะท่านกังวลเรื่องคนจะเอาไปร้องไหมคะ
โอเค นะฮะ
ร้องเรียน
โอ้ นี่ สบายสบายอยากก็ร้องร้องให้ดัง
ปรากฏว่ามีบุคคลนิรนาม3รายนะครับได้ยื่น หนังสืออย่างเป็นทางการไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งยุบพรรคร่วมรัฐบาล ต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะไปประชุมจัดตั้งรัฐบาลที่จันทร์สองล่าเมื่อ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เท่ากับยินยอมให้ทักษิณเป็นบุคคลครอบงำทางการเมืองนั่นคือคดีที่ 1 อันนี้สำคัญมากยุบทุกพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาล นะครับ 2. ร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งถอดถอนอุ๊งอิ๊งต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะขาดจริยธรรมอย่างรุนแรง นะครับกรณีทุจริตเข้าเรียนจุฬา 3. ร้องกกต.ยื่นถอดถอน อุ๊งอิ๊งต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงถือหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของ นะวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาฮะ บุคคลนิรนามนะฮะก็ร้องเพิ่มเติมอีก 2 เรื่องคือ 1 ให้กกต.สั่งให้กรรมการบริหารและพรรคเพื่อไทย นะครับพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเพราะยินยอมให้ทักษิณครอบงำนะครับ 2 ร้องกกต.ให้ถอดถอนอุ๊งอิ๊งต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคอีกต่างหากนะ และกรรมการบริหารพรรคที่ยอมให้เศรษฐาทวีสินนำชื่อของพิชิตชื่นบาน ทูลเกล้าขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับล้อคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นการขาดจริยธรรมร้ายแรง นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นะครับกกต.ก็ มีการร้องกกต.โดย นะครับเรืองไกรว่า ตรวจสอบ อุ๊งอิ๊งลาออกจากกรรมการบริหารบริษัท 21 บริษัทในเครือชินวัตรตั้งแต่ 15 สิงหาคมจริงหรือไม่ เพราะว่ามีการจดทะเบียนแจ้งการลาออก ต่อกรมพัฒนาธุรกิจ 19 สิงหาคม 2567 นะครับหลังจากได้รับโปรดเกล้าในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับหากลาออกหลัง 18 สิงหาคม เป็นนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดหรือไม่เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ห้ามรัฐมนตรีถือหุ้นส่วนหรือ หุ้นนะฮะ หรือลูกจ้างของหุ้นหรือหุ้นส่วนของบริษัทนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นคำร้องต่อไป วันที่ 25 สิงหาคม 2567 เรืองไกรก็ร้องไม่ให้ตรวจสอบนะครับว่า 20 กรกฎาคมอิงกับครอบครัว ไปกินข้าวร้องเพลงที่โรงแรมเลนโซชานวิวเขาใหญ่นะฮะใครจ่ายเงินให้หากมิได้จ่ายเอง เข้าข่ายฝ่าฝืนพรบ ปปช.ปี 2561 นะครับมาตรา 128 นะวรรค 1ที่ห้ามเจ้าพนักงานของรัฐ รับสินบนหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้หรือไม่ เพราะอิงเป็นรองประธานนะครับ ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์รองประธานพัฒนาระบบสาธารณสุขและประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ถือเป็นเจ้าที่ของรัฐ ตามพรบปปช.พุทธศักราช 2561 มาตรา 4 นะฮะนั่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มีทั้งหมด นะฮะที่อุ๊งอิ๊งโดนทั้งหมดเนี่ย9เรื่อง 9 เรื่องร้อนๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตั้ง คณะรัฐมนตรี นะครับ พยายามที่จะเข้าทำการทูลเกล้าให้เร็วที่สุดภายในวันที่ 4 แล้วก็คงจะโปรดเกล้าแล้วก็ถวายสัตย์ก็คงราวๆใกล้ๆวันที่ 15 นะครับ กันยายน นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทย ครอบงำทางการเมืองการยุบพรรคการเมือง นะครับเฉพาะ2เรื่องนี้นะฮะ การยุบพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็น พลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นชาติไทยซึ่งจู่ๆชาติไทย รองหัวหน้าพรรคพอเห็น ไปบ้านทักษิณที่จันทร์สองล่าปุ๊บก็ถือโอกาสลาออกอย่างกระทันหัน ยุบ นะฮะซึ่งในนี้ก็ไม่รวมเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะประชาธิปัตย์ไม่ได้ไปที่นั่นไม่ได้เข้าข่ายครอบงำพรรคการเมือง นะครับประชาธิปัตย์อาจจะรอดในประเด็นนี้ นะครับแต่พรรคหลักๆ 4-5 พรรค นะฮะ เป็นพรรคของฝ่ายขวาเนี่ยอย่างรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คงไม่รอดครับคุณธีรพันธ์ไปเองขิงไปเอง นะครับตอนนี้รายชื่อต่างๆก็มีหมดอะนะครับธรรมนัสก็มีการ เอาคนของตนเองคนใกล้ชิดของตนเอง3คน เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งนั้นเลยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีนู่นนี่นั่นเข้ามาแทนตำแหน่ง ที่ตัวเองว่างอยู่แต่ธรรมนัสไม่มีชื่อเป็นรัฐมนตรี นะครับแล้วก็คนของพลังประชารัฐทั้งหมดนะปรากฏว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาล ประเด็นทั้งหมดเนี่ยหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะเกมนี้มันเร็วนะ เร็วมาก นะฮะทำไมเกมเร็ว อุ๊งอิ๊งนะครับ รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 18 กี่วันเองปรากฏว่ามีคดี หนักๆไปจ่อที่อุ๊งอิ๊งแล้ว โดยเฉพาะการยุบพรรคการเมืองทุกพรรค โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐาทวีสินที่มีคำพิพากษาพาดพิงมาถึงอุ๊งอิ๊ง เกี่ยวข้องกับ การสนับสนุนจริยธรรมโดยสุจริต นะครับ ให้ พิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ให้เศรษฐาทวีสินถูกพิพากษาว่า ไม่สุจริต นะครับก็เลยส่งผลทำให้งานนี้อุ๊งอิ๊งหนาวฮะ คนเขียน คำร้องรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นคนรู้กฎหมายต้องมีคนรู้รัฐธรรมนูญและเขียนนะฮะคำร้องสอดคล้อง กับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าการร้องไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือร้องไปยังอัยการสูงสุดร้องผู้ตรวจการแผ่นดินโดยตรงเนี่ย ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเลย ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ทันทีนะฮะเพื่อทำการยุบพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองและก็ยุบพรรคเพื่อไทยนะครับที่สำคัญอุ๊งอิ๊งรอดยากนะฮะงานนี้ นอกจากจะมีเรื่องจริยธรรมคุณสมบัติพ้นไปแล้วนะครับเรื่องของการตัดสิทธิทางการเมืองจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของสิทธิการดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างน้อยไม่เกิน10 ปี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไท ยอย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง